ครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทุบโต๊ะข่าวนะคะ เสาร์ที่ ห้า ธันวาคมอยู่กับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันธนันนภัทรค่ะ
แล้ววันนี้ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับผู้ชมครับค่ำคืนนี้เราเจอกันตอนประมาณสี่ทุ่มเศษๆวันนี้เรามานอกสถานที่ที่เราอยู่ณขณะนี้ก็คือโรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองในตัวเมืองนครนะฮะและพรุ่งนี้เราก็ยังอยู่ที่นครเดี๋ยวจะรีบกลับมาครับ
ทำอะไร
อย่าปล่อยให้ยุงร้ายทำอันตรายคนที่คุณรัก ปกป้องลูกของคุณจากยุงลายที่อาจเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก ใหม่ไบกอนสองหัวฉีดกำจัดยุงได้ครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้น ไบกอน เพราะความแกร่งเป็นเรื่องที่ดี เอส ซี Johnson
จียอนเลือกโลชั่น Pureline เพราะ Pureline หอม หอมนานถึง หก ชั่วโมง ผสานสารกันแดดและวิตามิน บี สาม ช่วยบำรุงผิวดูออร่า ใช้เลยโลชั่น Pureline ใช้เพียวๆก็หอมหลายๆ ใหม่โลชั่น Pureline เริ่มต้นแค่ ยี่สิบเก้า บาท
เตรียมมาเองขนาดนี้เพราะห่วงว่าความคุ้มครองไม่